สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนโครงงานกันนะคะ แน่นักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่า โครงงานเป็นอย่างไรคืออะไรคะคุณครู เดี๋ยววันนี้เราไปรู้จักกับโครงงานกันนะคะ โครงงานคืออะไร ให้นักเรียนลองคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ เตรียมคำตอบไว้เลยนะคะว่าจะตรงกับที่คุณครูให้ความรู้นักเรียนหรือไม่ โครงงานคือ งานวิจัยเล็กๆสำหรับนักเรียนเป็นการแก้ปัญหาหรือข้อสงสัยหาคำตอบโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ใครกลัวลืมขอให้จดลงไปในสมุดด้วยนะคะ นี่คือความหมายของโครงงานค่ะ โครงงานมีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทสำรวจ ทดลอง สิ่งประดิษฐ์ และประเภททฤษฎีนะคะ วันนี้เราจะมาทำโครงงานประเภทสำรวจกันนะคะ ก็คือนักเรียนจะได้สำรวจแล้ว ก็คือค้นคว้าหาข้อมูลนั่นเองนะคะ นักเรียนได้ค้นคว้าหาข้อมูลไปเยอะมาก เราก็ทำไปแล้วโดยไม่รู้ตัวนะคะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ครูให้นักเรียนค้นหาข้อมูลคำควบกล้ำใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้ไปสืบค้นคำควบกล้ำแล้วก็เขียนลงไปในสมุด นั่นก็คือนักเรียนได้สำรวจข้อมูลแล้วนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปวันนี้เราจะมาทำการสำรวจนั้นให้เป็นโครงงานนะคะทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนจะต้องเตรียมกระดาษแข็ง A4 มา 1 แผ่นนะคะ ครูให้นักเรียนเขียนด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรนั่นเองนะคะ ด้านหน้าให้นักเรียนคัดลอกลงไปตามนี้เลยนะคะ ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตรงไหนเล็กก็เล็กได้นะคะ ให้นักเรียนเขียนกระดาษของนักเรียนเนี่ยจะไม่มีเส้นใช่ไหมคะ ตรงไหนที่ทำให้นักเรียนเขียนยากให้นักเรียนขีดเส้นบางๆอ่อนๆนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ใช้ยางลบลบเส้นออกนะคะ ให้ตัวหนังสือนั้นตรงเส้นนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงเท่านั้นนะคะ เวลาที่นักเรียนเขียนเสร็จแล้วเนี่ยหน้าปกนะคะ นักเรียนก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ สามารถตกแต่งได้เลยนะคะ ตา ความเหมาะสม แล้วก็ศิลปะที่นักเรียนชื่นชอบลงไปนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปเขียนหน้าที่2นะคะ ก็จะมีหลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ วิธีการศึกษา อุปกรณ์นะอุปกรณ์ในการทำโครงงานครั้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยก็เขียนลงไป สรุปผลนะสรุปได้กี่คำนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับนักเรียนคิดว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนักเรียนก็ใส่ข้อมูลลงไปนะคะ ข้อเสนอแนะมีไหมคะ ในการทำครั้งนี้เนี่ยมีข้อเสนอแนะไหม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือเอกสารอ้างอิงนะคะ เอกสารอ้างอิงของเราก็คือหนังสือเรียนของเรานั่นเองนะคะ เราจะนำหนังสือเรียนของเราเป็นเอกสารอ้างอิงในการทำโครงงานครั้งนี้นะคะ ส่วนเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ ครูจะแยกออกมาให้นักเรียนดูต่างหากนะคะ นักเรียนจะได้เขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีแนวทางในการเขียนสำหรับใครที่จะปริ้นก็ปริ้นได้เลยนะคะ เขียนได้ตกแต่งได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ นักเรียนก็มีภาระงานนะคะ ชิ้นงานที่ทำก็คือโครงงานภาษาไทย ใครทำดีทำสวยตั้งใจทำมีคะแนนให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ